เขมรเหยียดโนราไทยด้อยค่าว่าเป็นการแสดงของกลุ่ม LGBT รายละเอียดต่างๆติดตามได้ในคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านก็ไม่ได้ลงคลิปมา 2-3 วันแล้วค่ะ เพราะว่า มีธุระแล้วก็เหนื่อยใจด้วยนะ รู้สึกช่วงนี้รู้สึกว่าจะท้อแท้นะ คือเถียงกับคนป่า เถียงกับคนโง่ก็เหนื่อยนะ ไม่รู้จะ อธิบายยังไงนะ มันก็วนๆอยู่แค่เดิมคุยกับคนป่านะ และอย่างก็ที่เพจก็โดนคนป่านะคะ บุกถล่มไม่หวั่นไม่ไหวนะ แถมเพจก็แดงนะ พอไปตอบโต้มันก็รายงานทำให้เพจแดง ก็เลยโพสอะไรไปก็ไม่มีคนเห็นฝากกำลังใจคุณผู้ชมที่ชมทางช่องทาง YouTube นะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะคะ ที่เพจคุณป้าขาเลาะด้วยนะคะ ก็ จะได้มีกำลังใจไปช่วยวอหน่อยนะเขมรบุกป้าป้าท้อแท้มากนะ เถียงกับคนโง่ก็บางครั้งก็เหนื่อยเกินนะ วันนี้ก็จะมาเล่าอัปเดตเรื่องอะไรให้ฟังรู้ไหมก็ จริงว่าจะไม่พูดแล้วเรื่องเนี้ย แต่เห็นสันดานเขมรที่มันทำแล้วก็เลยต้องพูดอดพูดไม่ได้นะ มันทำอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม นี้แหละคุณป้าไปดูนะ อยู่ในเพจกลุ่มหนึ่งนะ ชื่อกลุ่ม Asian All Post เนี่ยนะคะ ก็ไปเจอสมาชิกคนเขมรนะเขาพูดว่าฉันจะยืนยันอย่างชัดเจนนะว่าอัลบั้มของเสียมชุดนี้นะ ไม่ได้ก๊อปปี้ไปจากเขมรเพราะว่ามันเป็นการร่ายรำที่การแสดงที่โคตรจะน่าเกลียดที่สุด เขาดูถูกอะไรรู้ไหมเขาเหยียดหยามอะไร เขาเหยียดหยามโนรานะคะ โนราของไทยที่ได้เข้าสู่การรับรองยูเนสโกแล้วก็ได้ขึ้นปกยูเนสโกนะคะ สมบัติอันล้ำค่าของประเทศไทยนะ ประจำภาคใต้นะ เป็นศิลปะสาขาภาคใต้การแสดงของคนภาคใต้ นะคะ นี่นะคะ โดยเพจนี้นะคะเขาบอกว่านี่คือการเต้นจริง ของคนพวกเสียมนะ ไม่ได้เลียนแบบจากวัฒนธรรมเขมรนะเขาก็แปะวิดีโอไว้นะ แล้วก็ ในคลิปนั้นนะคะก็ มีแต่ในคอมเมนต์ในเพจนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวแคปไปให้ดูนะคะ ก็มีแต่คำที่ว่าดูถูกเหยียดหยามโนรานะเหยียดว่าโนราเนี่ยนะคะเป็นการแสดงของพวก LGBT นะคนเขมรเนี่ยถึงเขาไม่พัฒนานะคะมัวแต่เหยียดประเทศไทยนั่นแหละค่ะว่าเป็นประเทศ Lady Boy เป็นประเทศ LGBT กูจะบอกมึงให้นะคะเขมร ทั่วโลกเนี่ยเขายอมรับแล้วค่ะโลกศิวิไลซ์เขายอมรับการเท่าเทียมทางเพศ ทั่วโลกที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาก็จะให้การยอมรับนับถือนะคะการเท่าเทียมทางเพศนะไม่ว่าจะเป็นแถว ประเทศตะวันตกอย่างสเปนเนเธอร์แลนด์เบลเยียมอะไรพวกนี้นะเขาให้การสมรสเท่าเทียมหมดละค่ะนะ คนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักใคร่ในเพศเดียวกันได้นะมีสิทธิ์แสดงออกในสิ่งที่ ไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกใครนะคะมีแต่เขมรนี่แหละค่ะนะคะยังมัวเหยียดเพศนะยังมัวเหยียดรูปร่างยังมัวเหยียดอะไร เพศสภาพอัตลักษณ์ของคนอื่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะประเทศที่ด้อยพัฒนาก็จะประชากรก็จะด้อยพัฒนาทางความคิดและก็จิตใจนะคะโลกเข้าไปถึงก็ อวกาศนาซาแล้วนะ คนป่าคนนี้ก็ยังงมอยู่ในกำแพงนะคะพอเอากำแพงออกมางัดโต้เถียงอะไรไม่ได้นะเนี่ยมันไม่มีในกำแพงไงโนรานะคะ หรืออาจจะมีนะคะก็อยากไม่อยากตีความเอาเพราะว่า ตัวเองทำไม่เป็นไงนะเขาว่าโนราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเทิดเขามีครูนะคะแล้วการตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยอย่างที่เขาใส่กันนี่นะคะสีสันสวยงามเขาวางระเบียบไว้แบบว่าสีสันมันตัดกันนะคะมันคอนทราสต์กันแล้วมันก็เลยสวยงามนะมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ทาง วัฒนธรรมคือสูงอ่ะมีความเป็นตัวตนสูงโนรานี่นะคะไม่ว่าจะเป็นท่าการร่ายรำนะคะท่าก็ยากมากมันก็สุดปัญญาของคนป่านะที่จะมาเลียนแบบที่จะมาเคลม ทีนี้พอทำไงเคลมไม่ได้ฉันก็ด้อยค่าฉันก็บูลลี่นี่นะคะดูอย่างคอมเมนต์นี้นะคอมเมนต์ของผู้เขียนเองเลยนะคะ เอาภาพที่เป็นพวกแต่งทรงสาวสองเนี่ยนะ เขาบอกว่า ความหมายเขาก็คือพวก ประเทศไทยเราเนี่ยเต็มไปด้วยสาวประเภทสองเต็มไปด้วย พวก LGBT นะคะ ถามว่าป้าเสียใจไหมที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้นะ คนที่เป็นเจ้าของเพจนี้เลยนะผู้เขียนเนี่ยนะคะ ป้าเนี่ยไม่ได้เสียใจป้าภาคภูมิใจนะคะในเหล่าลูกสาวนะคะทุกเพศนะทุกเพศสภาพ นะคะที่ว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าเราลูกสาวเนี่ยฉันมองว่าเก่งนะคะเก่งมาก เราลูกสาวจะเก่งกว่าคนปกติทั่วไปคูณ4นะคะถ้าคนทั่วไปเนี่ย มีพลังความเก่งหนึ่งนะเราลูกสาวเนี่ยจะเก่งคูณ4นะคะ ตามที่ตั้งแต่เป็นเด็กจนแก่เนี่ยนะถ้าเรารู้จักพวก ลูกสาวทั้งหลายนี่นะคะ ทุกเขาเรียกอะไรอ่ะ ทุกกลุ่มนะคือ LGBT เดี๋ยวนี้เขามีหลายกลุ่มมากนะคะแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีเอกลักษณ์แล้วก็มีความสามารถมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เล็กๆเด็กๆแล้วนะมีพี่ข้างบ้าน 2-3 คนนะก็ชอบไปติดสนิทกับเขาแล้วเขาเป็นพี่สาวนะเขาเป็นผู้ชายแหละแต่ว่าเขามาเป็นพี่สาวนะสมัยก่อนก็เขาก็ไม่ค่อย ยอมรับนะแถวบ้านน่ะเขาก็มีแบบ เป็นมั่งอยู่กับพวกน้องๆสาวๆอย่างคุณป้าเนี่ยเขาก็จะเป็นเวลาไปอยู่แบบต่อหน้าผู้ใหญ่เขาก็จะไม่เป็นแต่นะเวลามีงานบุญทำใบทรงบายสีอะไรอย่างนี้นะคะพี่สาวเหล่านี้จะทำออกมาได้สวยงามมากนะถ้าแสดงว่าพี่สาว 3-4 คนเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นตัวตั้งตัวตีเลยพาน้องๆทำดีพาน้องๆทำงานในว่าจะเทศกาลออกพรรษา สงกรานต์นะคะเข้าพรรษาบุญกฐินผ้าป่านะ พี่สาวเหล่านี้จะพาน้องๆอย่างคุณป้าเนี่ยทำนะทำขันดอกไม้ทำพานไหว้ครูทำบายสีทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ แทงหยวกแทงอะไรพวกนี้นะเขาเก่งมากนะเพราะฉะนั้นคุณป้าก็เลยยอมรับว่าพวกพี่สาวหรือว่าตอนนั้นนะในความรู้สึกเราเรียกเขาว่าพี่สาว เขาเก่งนะเขามีความสามารถรอบด้านนะคะแกะสลักอะไรสวยงามหมดแหละนะ บางคนก็เป็นครูด้วยหน้าที่ของความเป็นครูเขาก็เลยไม่ได้แสดงออกแบบชัดเจนแล้วเหมือนยุคสมัย40 ปีที่แล้วมันก็ยังไม่เปิดกว้างเหมือนทุกวันนี้นะ แต่ทุกวันนี้เติบโตมานะคะ ก็มาเจอกับอยู่ในสังคมนะของลูกสาวเหล่านี้นะเขาก็เก่งนะเก่งหมดเนี่ยเราสังเกตสิ่งงานสวยๆงามๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะมาจากลูกสาวทั้งนั้นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึกว่าด้อยค่าหรือว่าเสียใจอะไรที่คนป่ามาด้อยค่าว่าประเทศเราเต็มไปด้วยสาวสองนะเต็มไปด้วยกลุ่ม LGBT และมาเหยียดหยามว่าโนราเนี่ยเป็นการไล่ลำของพวกLGBT เป็นของพวก เขาเรียกอะไร Lady Boy นะมันพูดว่า Lady Boy นะคะ แต่ส่วนตัวป้าก็ไม่รู้นะคะ แต่ป้าก็ยอมรับหมดแหละเพศไหนก็เพราะว่าป้าอย่างที่ป้าบอกนั่นแหละค่ะนะมนุษย์ทุกคนนะมีความสามารถหมดนะคะแต่ว่ามนุษย์ที่เป็น LGBT เนี่ยเขาจะพิเศษเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษเลยนะคือจะบอกเลยว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ ทรงคุณค่าประเทศไหนที่ไม่มีนะ ที่ไม่ถึงมีนะเขมรก็มีนะแต่ว่าเขาเหยียบไว้ไงเหยียบแล้วก็ไม่ให้มีโอกาสมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคมประเทศเลยไม่เจริญนะเพราะประเทศเราเปิดกว้างนะให้ทุกเพศทุกวัยได้แสดงความสามารถหมด ประเทศเราถึงได้มีศิลปะวิทยาการนะ ล้ำเลิศนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นขนมอาหารดอกไม้พวงมาลัยนะคนป่าต้องนำเข้าเราจากเราไปหมดละค่ะนะแม้กระทั่งบางทีช่างแต่งหน้าคนรวยๆเนี่ย ที่แต่งงานเนี่ยยังต้องนำเข้าลูกสาว LGBT จากประเทศไทยไปแต่งให้เลยนะคนป่าคนเขมรน่ะเมื่อเร็วๆเนี่ย 2-3 เดือนก่อนยังเห็นเลยคนรวยๆเขมรที่แต่งเป็นสิบๆชุดน่ะนั่นแหละก็นำเข้าลูกสาวจากประเทศไทยนะคะไปแต่งหน้าให้นะ ถามว่าคนบ้านเขามีไหมป้าก็ว่ามีเห็นอยู่นะแต่เขาไม่ได้รับแสดงความสามารถเพราะอะไรเพราะว่าประชาชนดักดานไงนะเหยียดกดเขาไว้ บอกเลยประเทศไหนที่ไปเหยียดและไปกดพวกสาวๆเหล่านี้ไว้เนี่ยมึงไม่เจริญค่ะมึงไม่เจริญมึงไม่มีศิลปวิทยาการก้าวหน้าแบบคนไทยนะคะก็ขอบคุณลูกสาวนะคะทีนี้เราก็มามองดูว่าพวกเนี้ยมันเหยียดโนราอย่างเราเพราะอะไรหนึ่งเลยเพราะมันทำไม่ได้นะมันไล่รำไม่เป็นนะแล้วเครื่องแต่งตัวอย่างเทิดอย่างชุดอะไรแต่ละพัดเนี่ย คนภาคอื่นก็ยังจะทำไม่ได้เลยนอกจากจะเป็นคนภาคใต้นะแน่นอนเลยเขาทำชุดออกมาเนี่ยสีสันสวยงามมันคอนทราสต์กันมากนะลูกโปงลูกปัดเอยเสื้อผ้ากระโปรงปีก อ่ะคือวิจิตรงดงามรวมกับไปทั้งท่าไล่ลำนะ พอมันเคลมไม่ได้มันก็ด้อยค่าอย่างที่บอกนะบอกว่าโอ้ยการแสดงนี่น่าเกลียดเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ในเพจนี้กันนะคะว่าคอมเมนต์มันพูดว่าอย่างไรกันนะคะที่คอมเมนต์แรกเลยนะคะของผู้เขียนนะคือเจ้าของเพจนี่แหละก็เขียนว่าอ่านภาษาไทยอ่านว่าดินแดนชาดั้งเดิมก็คงจะหมายถึงว่าดินแดนของ พวก ลูกสาวดั้งเดิมประมาณว่าประเทศเราเต็มไปด้วยของ พวกที่เป็น LGBT นะคะ เขาบอกว่ายกกระโปรงทีละสี่สี ประมาณว่าโชว์อะไรอย่างนี้นะให้ดูว่าเป็นสีรุ้งอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็คือความคิดเห็นของคนเขมรนะสติปัญญาของเขานะ ก็มีคนไทยนะคะ ไปคอมเมนต์ด้วย เขาบอกว่ามีความอ่อนโยนถึงแม้จะอยู่ในร่างกายของผู้ชายมโนราไทยแลนด์นะคนนี้เขาเป็นคนไทยเขาก็ไปคอมเมนต์ชมว่าการแสดงของโนราเนี่ยนะคะงดงามอ่อนช้อยแม้จะแสดงอยู่ในร่างกายของผู้ชายก็ตามแล้วมาดูคอมเมนต์ เขมรคนนี้บอกว่าไงรู้ไหมคัดลอกมาจากมาเลเซีย ถ้าไม่ด้อยค่าก็ ต้องปฏิเสธว่าศิลปะที่งดงามล้ำค่าแบบเนี้ยไม่ใช่ของคนไทยนี่แหละคือสันดานของพวก กะหมีนะคะกะหมีหน้าเห็นมันจะเป็นอย่างนี้นะเวลาที่ไหนที่มันเคลมไม่ได้ มันก็จะด้อยค่า ถ้ามันจะไม่ด้อยค่ามันก็จะบอกว่าปฏิเสธว่าไม่ใช่ของคนไทยนะคะ แล้วก็ คนนี้บอกว่าไทยแลนด์ของจริงไทยแลนด์เป็นการเต้นการแสดงของประเทศไทยจริงๆอันนี้ก็คือเป็นคนเขมรนะ มาพูดว่าอันนี้คือ True Thailand Dance นะมันก็ใช่ก็ของประเทศไทยนะคะ แต่ว่าคนที่ไร้สติปัญญานะคะ ก็จะไม่รู้นะคะว่าการแสดงเนี่ยคืออะไรนะคะ หรือว่าถึงจะรู้แต่ว่าไม่ยอมรับนะไม่ยอมรับความงดงามของศิลปะไทยนะ คนนี้กล้ามากนะคะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษบอกว่าเสียมคนที่เขียนเลยนะ Used to slave of Khmer Empire and Burma. It is true story before you cannot change the truth แปลเป็นไทยบอกว่าสยามเคยเป็นทาสของอาณาจักรเขมรและพม่า เป็นเรื่องจริงก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นี่แหละค่ะสติปัญญาของ พวกกะหมีนะคะ มันก็พูดได้อย่างนี้นะความไม่จริงมันก็พูดได้นะคะ มันเรียนประวัติศาสตร์คนละเล่มกับเรานะคะ มันโดนผู้นำมันล้างสมองไปหมดแล้วค่ะ เอาไปให้คุณผู้ชมดูว่ามันเหยียดหยามไทยเราขนาดไหน มันเหยียดหยามประเทศ LB ว่าประเทศเราเป็นประเทศ LGBT แต่ว่าป้าไม่ได้ถือว่าเหยียดหยามหรอกมี LGBT นั่นแหละนะคะ จะได้ เจริญรุ่งเรืองทั้งศิลปะวัฒนาการนะคะ เห็นแต่มาจ้างลูกสาวแม่นี่แหละค่ะนะพวงมาลัยที่ซื้อไปแขวนไปใส่กันชุดเชิ้ตที่ซื้อไปใส่กันน่ะล้วนแต่มาจากฝีมือของเลดี้บอยทั้งนั้นแหละนะคะ อีพวกเขมรมึงอย่าดูถูกเขานะคะ ประเทศมึงก็จมปักดักดานอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่า เนี่ยกีดกันทางเพศนะไม่ให้ความเสมอภาคทางเพศ นะก็เลยจมปักดักดาน ไม่มีการพัฒนานะคะเพราะมัวแต่ใครทำดีอะไรก็เนี่ย สวยงามสร้างสรรค์ขึ้นมาก็บอกว่ากระเทยกระเทย เห็นไหมเอาแม่สิตางไปบูลลี่ ว่าการเต้นของเขมรไม่ใส่เล็บ มีปัญญาเต้นอะไร ลอกเลียนไทยทุกอย่างไม่อยากจะพูดเลยนะคุณผู้ชม ก็นี่แหละเลยเอามาให้ดูคุณผู้ชมหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกนี้มันทำกับคลิปยาวเกินไปอีกแล้วคุยไปคุยมา ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่รับชมเดี๋ยวก็พบกันใหม่กับคุณป้าในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ